สวัสดีค่ะคุณครู Sangiam Jongjit นะคะ คลิปนี้จะชวนชมความงามและความน่ารักของน้องแอนโทเนียโพซิ้วนะคะ รองมิสยูนิเวิร์สอันดับหนึ่งค่ะ น้องแต่งชุดประจำชาติไปร่วมงานฉลองมรดกโลก งานสงกรานต์เป็นมรดกโลกของประเทศไทยนะคะ ในวันที่ 8 ธันวาคม 2566 นะคะ น้องสวยมาก แม่ครูชอบเลย นี่ติดตามน้องแล้วก็รวบรวมรูปทุกอิริยาบถนะคะ น้องสวยจังเลย น่ารักจังเลยค่ะ นะดูแล้วมีความสุขค่ะ ไหว้ก็สวยค่ะ นี่บีบมวยผมนะคะ นี่ท่านี้สวยมากค่ะ ยิ้มสวยค่ะ ตาสวย น่ารัก นี่เบลอไปหน่อยนะคะ ถ่ายมาจากทีวีค่ะ ขออภัยด้วย <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ นี่ท่าเดินนะคะ สวยสง่ามากเลย ดุจนางพญาเลยค่ะ นะคะ น่ารักค่ะ หวังว่าทุกคนคงมีความสุขนะคะ ในการชมคลิปนี้ค่ะ ชมคนสวยคนน่ารักนะคะ น้องแอนโทเนียโพซิ้ว รองอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์สปี 2023 นะคะ สวัสดีค่ะ